และก็กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกงานหนึ่งนะคะที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชงานนี้เรียกว่าใครก็ได้นะคะที่จะไปเที่ยวงานเพราะว่าเป็นงานฟรีที่สามารถเข้าร่วมงานได้เลยค่ะ สำหรับงานมหกรรม เสน่ห์ไทย @นครศรีธรรมราชนะคะ Charming Khanom ค่ะที่จะจัดระหว่างวันที่ 14-15 กันยายน แล้วก็ 20-22 กันยายนนี้ที่หาดหน้าด่านอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลาประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปงานนี้จัดเต็มแบบสุดๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าใครที่จะไปร่วมงานเพราะว่าจะสามารถสนุกกับกิจกรรม Beach นะคะ Festival โดยกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะคะงานที่รวบรวมเอาศิลปินวงดังๆไม่ว่าจะเป็น Paradox Your Mood นะคะหรืออีกเยอะแยะมากมายนะคะและก็ยังมีการรวบรวมร้านแฟชั่นร้านอาหารเด็ดกว่า 100 ร้านนะคะพร้อมสนุกกับศิลปะวัฒนธรรมเท่ๆแนว street art นะคะโซนภาพถ่าย Fortune Village แล้วก็กิจกรรมที่จะให้คุณผู้ชมได้เวิร์กช็อปนะคะให้ร่วมสนุกกันภายในงานอีกด้วยนะคะงานนี้เนี่ยใครที่จะไปร่วมงานไปกันได้เลยนะคะ 14-15 กันยายน และ 20-22 กันยายน ที่บริเวณหาดหน้าด่านอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นโซนกิจกรรมไหนก็แล้วแต่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1672 หรือว่า Facebook Amazing Thailand ได้เลยค่ะ